สวัสดีครับ สมองไม่หยุดโต คุณบอกว่าอยากสำเร็จ แต่ยังผลัดวันประกันพรุ่งทุกวันใช่ไหม ความจริงคือ ความขี้เกียจมันไม่ได้แค่ทำให้คุณพัก แต่มันกำลังฆ่าความฝันคุณช้าๆ ความจริงมันเจ็บนะ เพราะทุกครั้งที่คุณผลัดวัน คุณกำลังผลักอนาคตตัวเองออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ แต่เชื่อผมสิ คุณยังเปลี่ยนได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จัก 5 วิธีง่ายๆ ที่คนสำเร็จใช้เอาชนะความขี้เกียจ และคุณจะได้รู้ว่า ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้จากการเลิกนิสัยเก่าๆแค่นี้เอง ฟังให้จบ คนสำเร็จเขาก็เคยขี้เกียจนะ แต่เขามีสูตรลับจัดการมัน 5 วิธีนี้แหละครับ ที่ทำให้เขาโตเร็วกว่าคนที่เอาแต่ผลัดวัน ก่อนอื่นเรามารู้ความขี้เกียจก่อนคืออะไร ขี้เกียจไม่ใช่แค่การไม่อยากทำอะไร แต่ในเชิงจิตวิทยามันคือ การหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจที่สมองตีความว่าเป็นภาระ สมองของมนุษย์มีแนวโน้มเลือกเส้นทาง ที่ใช้พลังงานน้อยที่สุดอยู่แล้ว เพราะวิวัฒนาการทำให้เราต้องประหยัดพลังงาน เพื่อความอยู่รอดในอดีต นิสัยขี้เกียจจึงไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวตน แต่มันคือกลไกป้องกันตัว ที่สมองสร้างขึ้นเพื่อให้เรารู้สึกปลอดภัย ตัวอย่างเช่นเวลาคุณเห็นงานกองอยู่ตรงหน้า สมองจะเชื่อมโยงไปทันทีว่าต้องเหนื่อย ต้องใช้เวลา ต้องเจอความกดดัน จึงเลือกกดมือถือแทน เพราะสมองต้องการรางวัลสั้นๆ และง่ายกว่า นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า การแสวงหาความสุขทันที แต่ความสุขสั้นๆ นี้กลับเป็นกับดัก เพราะระยะยาวมันนำไปสู่ความเครียด ความรู้สึกผิด และความไม่พอใจในตัวเอง คนที่ขี้เกียจจึงมักรู้สึกเหมือน ถูกผูกติดอยู่กับวงจรเดิมๆ คือไม่ทำ ผัดผ่อน เครียด ยิ่งไม่อยากทำ วนซ้ำไปเรื่อยๆ จนสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง หากปล่อยไปชีวิตก็พัง เพราะขาดการพัฒนา ไม่บรรลุเป้าหมาย และที่ร้ายที่สุดคือเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่เก่งพอ ทั้งที่จริงแล้วปัญหาอยู่ที่ระบบจัดการพลังใจ ไม่ใช่ความสามารถ แล้วจะเลิกขี้เกียจยังไงให้ได้ผล คำตอบไม่ได้อยู่ที่การฝืน แต่คือการหลอกสมองให้รู้สึกว่าเริ่มต้นมันง่าย เช่นกฎ2 นาทีที่ให้ทำอะไรเล็กๆ ก่อนเพื่อเปิดประตูให้สมองยอมรับ หรือการแบ่งงานใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อสร้างความรู้สึกสำเร็จบ่อยๆ เมื่อสมองได้รับรางวัลจากความสำเร็จเล็กๆ มันจะค่อยๆแทนที่วงจรเลี่ยงงาน ด้วยวงจรทำแล้วได้ผล ดังนั้นการเลิกขี้เกียจจึงไม่ใช่เรื่องของพลังใจมหาศาล แต่คือการจัดการกลไกจิตใจให้เข้าข้างเรา ถ้าคุณเข้าใจวิธีคิดนี้ คุณจะเห็นว่านิสัยขี้เกียจไม่ใช่ตัวตนถาวร แต่เป็นเพียงวงจรที่ถูกฝึกจนชิน และเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนวงจรวันนี้ วันพรุ่งนี้คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และ 5 วิธีง่ายๆ ที่คนสำเร็จเขาใช้ทุกวัน และคุณใช้ได้ทันที คือ 1. เริ่มจากเล็กๆทันที นิสัยขี้เกียจไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันก่อตัวจากการผัดผ่อนเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นความเคยชิน เช่นการบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มงาน ขอพักอีกนิดก่อน หรือรอให้มีแรงบันดาลใจมากกว่านี้ จึงจะลงมือทำ ผลคือเวลาไหลผ่านไปโดยไม่ได้สร้างอะไรที่จับต้องได้ การเลิกขี้เกียจจึงไม่ใช่การพยายามฮึดครั้งใหญ่ แล้วเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แต่คือการเริ่มจากสิ่งเล็กๆทันที เพราะเมื่อคุณขยับแม้เพียงนิดเดียว คุณได้ทำลายวงจรของความเฉื่อย และสร้างโมเมนตัมที่จะผลักดัน ให้คุณเดินหน้าต่อไป เริ่มต้นวันแรกคุณอาจเลือกสิ่งที่ง่ายที่สุด เช่นจัดเตียงหลังตื่นนอน หรือล้างแก้วน้ำที่ใช้เสร็จทันที แม้ดูเล็กน้อย แต่การลงมือทันทีโดยไม่รอใจอยากหรือแรงบันดาลใจ จะค่อยๆ ปรับสมองให้เคยชิน กับการทำทันทีแทนที่จะผลัดไปวันหน้า สัปดาห์ต่อมาคุณอาจเพิ่มการอ่านหนังสือ 5 นาที หรือออกกำลังกายเบาๆ 10 นาที พอถึงเดือนถัดไป คุณอาจเริ่มต้นทำงานสำคัญทันทีในตอนเช้า โดยไม่เลื่อนออกไป พฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้ เมื่อสะสมทุกวันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงตัวตนจากคนที่เคยชิน กับความขี้เกียจเป็นคนที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ลองจินตนาการว่าคนหนึ่งเลือกนอนเลื่อนโทรศัพท์ทุกเช้า กับอีกคนที่ลุกมาทำสิ่งเล็กๆ ทันที ทุกวันแรกๆ ความแตกต่างอาจยังไม่เห็นชัด แต่เมื่อเวลาผ่านไป1 เดือน คนที่เลื่อนโทรศัพท์ยังคงอยู่ที่เดิม ขณะที่อีกคนหนึ่งสะสมวินัยเล็กๆ จนกลายเป็นความมั่นใจในการทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น พอครบ1 ปีความแตกต่างชัดเจน คนแรกติดอยู่ในวงจรเดิม ส่วนอีกคนหนึ่งมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น มีความรู้ใหม่จากการอ่านหนังสือ และสร้างผลงานจากการลงมือทำโดยไม่ผลัดวัน เหตุผลที่วิธีเริ่มจากเล็กๆ ได้ผล เพราะสมองมนุษย์ตอบสนอง ต่อความสำเร็จเล็กๆ ด้วยการหลั่งสารโดพามีนทำให้เรารู้สึกดีและอยากทำต่อ เมื่อคุณฝึกตัวเองให้ได้ชนะงานเล็กๆ ทุกวัน คุณกำลังสร้างความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้จริง ความมั่นใจนี้จะขยายไปสู่งานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดคุณจะกลาย เป็นคนที่มีวินัยและเอาชนะนิสัยขี้เกียจได้โดยไม่รู้ตัว คนสำเร็จจำนวนมากใช้วิธีนี้ เพราะพวกเขารู้ว่าพลังของความสม่ำเสมอ มีค่ามากกว่าพลังของการฮึดชั่วครั้งชั่วคราว พวกเขาไม่รอให้ไฟแรงบันดาลใจลุกโชน แต่สร้างไฟจากการจุดประกายเล็กๆ ทุกวัน ตัวอย่างเช่นนักเขียนระดับโลกหลายคน เริ่มจากการเขียนเพียงวันละหนึ่งหน้า นักดนตรีฝึกเพียงวันละไม่กี่นาที นักธุรกิจเริ่มจากการจัดการเวลาในแต่ละวันอย่างมีวินัย สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือก้าวแรกที่ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ในอนาคต ดังนั้นการเลิกขี้เกียจไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เพียงคุณเลือกเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ทันทีวันนี้ คุณกำลังเปลี่ยนเส้นทาง ชีวิตของตัวเองแล้วทีละน้อย และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมองย้อนกลับมาพร้อมรอยยิ้มว่า จุดเริ่มต้นเล็กๆ เหล่านี้นี่แหละ ที่เปลี่ยนแปลงคุณให้กลายเป็นคนใหม่ ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นได้มาก่อน 2. สร้างวินัยแทนแรงฮึด หลายคนตกอยู่ในกับดักของการรอแรงฮึด เพื่อเริ่มต้นทำสิ่งสำคัญในชีวิต รอให้รู้สึกมีกำลังใจ รอให้ไฟแรงพอจึงจะลงมือทำ แต่ความจริงแล้วแรงฮึด เป็นเพียงอารมณ์ที่มาเร็วและไปเร็ว มันไม่เคยอยู่กับเรานานพอ ที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นสิ่งที่แท้จริงที่สามารถพาคน คนหนึ่งไปสู่ความสำเร็จได้คือวินัย เพราะวินัยไม่ขึ้นกับอารมณ์ แต่คือระบบที่เราวางไว้ให้ตัวเอง เดินตามอย่างสม่ำเสมอ การสร้างวินัยเริ่มต้นจากการกำหนดกติกาเล็กๆ ให้กับชีวิต เช่นตื่นเวลาเดิมทุกวัน เขียนเป้าหมายสั้นๆ ก่อนเริ่มงาน หรือออกกำลังกายเพียง 10 นาที ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอยากทำหรือไม่ก็ตาม การทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ซ้ำๆ จะค่อยๆ เปลี่ยนสมองให้เชื่อมโยง การกระทำกับความสำเร็จเล็กๆ และนี่คือเชื้อเพลิงที่แท้จริง ในการเอาชนะความขี้เกียจ วันแรกคุณอาจจะยังฝืนใจ วันที่สองอาจจะยังรู้สึกเหนื่อย แต่เมื่อครบ1สัปดาห์คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น และเมื่อครบ1เดือนคุณจะเริ่มเชื่อมั่น ในพลังของการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน ลองจินตนาการว่าในเช้าวันแรกคุณตัดสินใจตื่นมา จัดเตียงและออกกำลังกายเบาๆแม้เพียง 5 นาที เช้าวันต่อมาคุณก็ทำอีก และต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนผ่านไป 30 วัน จากพฤติกรรมเล็กๆ ที่เคยฝืนใจทำกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติที่ไม่ต้องพึ่งแรงฮึดอีกต่อไป ผ่านไป 90 วัน คุณไม่เพียงแค่ตื่นเช้าและออกกำลังกาย แต่ยังเริ่มจัดตารางงานสำคัญในช่วงเช้าทำให้คุณโฟกัสและสร้างผลงานได้มากขึ้น และเมื่อครบปี คุณมองย้อนกลับมาแล้ว จะเห็นว่าการสร้างวินัยเล็กๆ ในวันแรกได้เปลี่ยนคุณ ให้กลายเป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิง เหตุผลที่วินัยเอาชนะความขี้เกียจได้ ก็เพราะมันตัดการตัดสินใจซ้ำซ้อนออกไป คุณไม่ต้องถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้อยากทำหรือเปล่า แต่คุณจะทำเพราะมันคือสิ่งที่ต้องทำ เหมือนกับการแปรงฟัน ที่ไม่มีใครถามตัวเองว่าควรทำหรือไม่ การสร้างวินัยจึงเป็นการย่นระยะทาง ระหว่างการตัดสินใจกับการลงมือทำ ลดช่องว่างที่ความขี้เกียจจะเข้ามาแทรก คนสำเร็จจำนวนมากเข้าใจสิ่งนี้ดี พวกเขาไม่รอแรงบันดาลใจ แต่สร้างระบบให้ชีวิตเดินไป ในทิศทางที่ถูกต้องเสมอ นักเขียนอาจตั้งเป้าว่าเขียนทุกวัน แม้เพียงวันละหนึ่งหน้า นักดนตรีอาจซ้อมวันละ 20 นาทีไม่ขาด นักธุรกิจอาจบังคับให้ตัวเอง ตรวจสอบตัวเลขการเงินทุกเช้าเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กเกินไปในแต่ละวัน แต่เมื่อสะสมผ่านเวลา 1 ปีหรือ 5 ปี กลับสร้างความแตกต่างมหาศาล จนคนที่รอแรงฮึดไม่สามารถตามทันได้ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ชีวิตก็เหมือนการออมเงิน ถ้าคุณรอเงินก้อนใหญ่แล้วค่อยเริ่มเก็บ คุณอาจไม่ได้เริ่มเสียที แต่ถ้าคุณเลือกเก็บเล็กๆทุกวัน ต่อให้จำนวนเงินน้อย เมื่อเวลาผ่านไปมันก็สะสมจนกลายเป็นก้อนใหญ่ เช่นเดียวกันกับวินัย ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆ คือการลงทุนในตัวเอง และผลลัพธ์ที่ได้กลับคืนมา ไม่ใช่แค่ความสำเร็จภายนอก แต่คือการเปลี่ยนตัวตน ให้เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ดังนั้นหากวันนี้คุณยังขี้เกียจหรือยังรอแรงฮึด สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การรอให้ไฟลุกขึ้นมาเอง แต่คือการสร้างไฟเล็กๆ ด้วยการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน จงเริ่มจากการตัดสินใจเพียงเรื่องเดียว เช่นตื่นเวลาเดิมทุกวัน หรือทำงานสำคัญที่สุดทันทีที่เริ่มวัน แล้วปล่อยให้วินัยพาคุณไปต่อในวันถัดไป และเมื่อคุณทำต่อเนื่องนานพอ คุณจะค้นพบว่าวินัยนี่แหละคือพลังที่ยั่งยืน ที่เปลี่ยนชีวิตคุณให้ก้าวนำคนอื่นไปอย่างแท้จริง 3. ใช้เทคนิคแบ่งเวลา นิสัยขี้เกียจไม่ใช่ เรื่องของการไม่มีความสามารถ แต่เป็นเรื่องของการปล่อยให้เวลา ไหลผ่านไปโดยไร้การจัดการ หลายครั้งเรารู้ว่ามีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ แต่กลับผลัดออกไป เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยทำ หรือยังมีเวลาเหลือ จนสุดท้ายงานก็ไม่เสร็จ หรือเสร็จแบบลวกๆ การใช้เทคนิคแบ่งเวลา จึงเป็นเหมือนกรอบที่ช่วยให้เราไม่ต้อง ต่อสู้กับความขี้เกียจด้วยแรงใจล้วนๆ แต่ใช้ระบบมาควบคุมให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้ตามลำดับอย่างมีวินัยและต่อเนื่อง การแบ่งเวลาทำได้หลายวิธี หนึ่งในวิธีที่ง่ายและได้ผล คือการใช้เทคนิคโฟกัสเป็นช่วงสั้น เช่นการทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาที หรือการจัดบล็อกเวลาเช้าบ่ายเย็น ให้แต่ละช่วงมีเป้าหมายชัดเจน เมื่อเราแบ่งเวลาออกเป็นชิ้นเล็กๆ สมองจะไม่รู้สึกต่อต้านมาก เพราะมันไม่ได้ถูกบังคับ ให้ทำงานหนักนานเกินไป เมื่อคุณบอกตัวเองว่า แค่ 25 นาที หรือแค่ครึ่งชั่วโมง ความขี้เกียจจะเริ่มอ่อนแรงลง และเมื่อคุณเริ่มทำไปสักพัก สมองจะเข้าสู่โหมดโฟกัสโดยอัตโนมัติ ลองจินตนาการเช้าวันจันทร์ที่คุณตั้งใจเลิกขี้เกียจ คุณตื่นขึ้นมาตั้งเวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งไว้สำหรับงานที่ค้าง คุณบังคับตัวเองนั่งลงแล้วเริ่มเพียง 30 นาที พอครบเวลา คุณอนุญาตให้พัก 10 นาที ทำอะไรก็ได้เล็กน้อย แล้วกลับมาลุยอีก 30 นาทีแรก วันแรกคุณอาจจะได้งานเสร็จไปเพียงบางส่วน แต่ที่สำคัญคือคุณได้ฝึกสมองให้คุ้นกับจังหวะใหม่ วันต่อมาเมื่อคุณทำซ้ำ สมองจะเริ่มจดจำและต่อต้านน้อยลง เมื่อครบ1 สัปดาห์คุณจะเริ่มเห็นว่างาน ที่เคยดองไว้ถูกเคลียร์ออกไปทีละกอง ผ่านไป1 เดือนการแบ่งเวลา จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คุณเริ่มมองเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้น เช่นเอกสารงานเสร็จตรงเวลา โครงการที่เคยหยุดชะงักกลับมาเดินหน้า สุขภาพกายใจก็ดีขึ้น เพราะไม่ต้องเครียดกับการทำงานเร่งด่วน แบบไฟลนก้นเหมือนเมื่อก่อน พอผ่านไป3 เดือนคุณอาจขยาย การแบ่งเวลาไปสู่การดูแลตัวเอง เช่นแบ่งเวลาออกกำลังกาย 20 นาทีทุกเย็น หรือแบ่งเวลาอ่านหนังสือวันละ 15 นาที เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้ สะสมจนกลายเป็นความรู้ ความแข็งแรง และทักษะใหม่ที่คนรอบตัวเริ่มสังเกตเห็น ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ คนที่ไม่แบ่งเวลาเหมือนคนที่ใช้เงินโดยไม่วางแผน รายได้อาจจะมากแต่ก็หมดไปเรื่อยๆ โดยไม่มีอะไรเหลือ ขณะที่คนที่แบ่งเวลาเหมือนคนที่รู้จัก ออมเงินเป็นก้อนเล็กๆ ต่อเนื่องทุกวัน แม้ตอนแรกดูเหมือนน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับงอกเงย จนกลายเป็นก้อนใหญ่ที่สร้างโอกาสใหม่ได้ ความขี้เกียจก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่แบ่งเวลา มันจะกินพลังชีวิตคุณไปเรื่อยๆ จนหมดไฟ แต่ถ้าคุณเริ่มจัดเวลาแม้เพียงเล็กน้อย คุณกำลังสะสมพลังที่จะเปลี่ยนตัวเองในอนาคต คนสำเร็จเข้าใจดีว่าพลังของเวลา ไม่ได้อยู่ที่การมีมากหรือน้อย แต่อยู่ที่การใช้มันอย่างมีระบบ พวกเขามักจะกันเวลาเช้าไว้ทำงานสำคัญที่สุด กันเวลาบ่ายไว้สำหรับการประชุมหรือการสร้างสรรค์ และกันเวลาเย็นไว้สำหรับการทบทวนหรือพัฒนาตัวเอง ความแตกต่างของเขากับคนทั่วไป คือเขาไม่ปล่อยให้เวลาถูกใช้ไปอย่างเลื่อนลอย แต่ลงทุนเวลาเหมือนลงทุนเงิน ทุกนาทีถูกส่งไปสร้างผลลัพธ์บางอย่าง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไป1 ปี คุณจะเห็นความต่างระหว่างคน ที่ใช้เทคนิคแบ่งเวลา กับคนที่ปล่อยให้ความขี้เกียจครอบงำ คนแรกอาจไม่ได้เก่งกว่า แต่เขามีระบบที่ทำให้เดินไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ ผลงานก้าวหน้า สุขภาพดีขึ้น และความมั่นใจเพิ่มขึ้น ในขณะที่อีกคนยังคงวงเวียนกับงานที่ไม่เสร็จ ความฝันที่ไม่เริ่ม และความรู้สึกผิดที่สะสม จนกลายเป็นภาระทางใจ ดังนั้นถ้าคุณอยากเลิกขี้เกียจ อย่ารอแรงฮึดหรือแรงบันดาลใจ แต่เริ่มด้วยการแบ่งเวลาเล็กๆ ตั้งเป้าว่าจะทำสิ่งหนึ่งเพียง 20-30 นาที แล้วซ้ำมันทุกวัน สิ่งเล็กๆนี้เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะสร้างผลลัพธ์ใหญ่ที่คุณอาจไม่เคยคาดคิด และนี่แหละคือเส้นทางที่คนสำเร็จใช้เอาชนะความขี้เกียจและก้าวไปสู่เป้าหมายของพวกเขาอย่างแท้จริง สรุปง่ายคือ ขี้เกียจเพราะรู้สึกงานใหญ่เกิน เลยเลื่อนไปก่อน คนสำเร็จใช้การ แบ่งงานเป็นช่วงเล็กๆ เช่นทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาที สมองโฟกัสดีขึ้นและงานเสร็จจริง 4. จัดสภาพแวดล้อมให้บังคับทำ นิสัยขี้เกียจไม่ได้เกิดขึ้นจากความไม่เอาไหน ของคนเพียงอย่างเดียว แต่มันมักจะถูกกระตุ้นและขยายด้วย สภาพแวดล้อม รอบตัวที่เปิดช่องให้สมองเลือกเส้นทางที่ง่ายที่สุด เช่นถ้าบนโต๊ะมีโทรศัพท์วางอยู่ใกล้มือ ขณะที่คอมพิวเตอร์เปิดเอกสารงานค้างอยู่ คุณก็จะเอื้อมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนโดยไม่รู้ตัว เพราะสมองเลือกสิ่งที่ให้รางวัลเร็วกว่า และนั่นเองคือจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ขี้เกียจกลายเป็นพฤติกรรมถาวร การจัดสภาพแวดล้อมให้บังคับทำจึงเป็นเหมือนการสร้างกรอบให้สมอง ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลงมือกับสิ่งที่สำคัญ ลองจินตนาการว่าคุณอยากเริ่มต้น ออกกำลังกายตอนเช้า แต่ทุกครั้งที่ตั้งใจไว้คุณก็มักจะยกเลิกเพราะอากาศเย็นหรือรู้สึกง่วง หากปล่อยสภาพแวดล้อมเดิมๆไว้เหมือนเดิม คุณก็จะเจอข้ออ้างซ้ำเดิมเสมอ แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนบริบทรอบตัว เช่นจัดชุดออกกำลังกายวางไว้ข้างเตียง เตรียมน้ำดื่มไว้พร้อม และเปิดเพลงโปรด ให้ดังอัตโนมัติทันทีที่นาฬิกาปลุกดังขึ้น คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองถูกบังคับ ให้ออกไปวิ่งโดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจใด ๆ เพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวกำลังผลักดันคุณอยู่ บริบทเล็กๆ เช่นนี้มีพลังมหาศาล เพราะสมองมนุษย์ทำงาน โดยการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นภายนอก หากบ้านของคุณรกมีข้าวของวางเกลื่อน สมองจะรู้สึกอึดอัด และไม่อยากเริ่มงานใด ๆ แต่ถ้าคุณจัดโต๊ะทำงานให้โล่ง มีเพียงสิ่งที่จำเป็นต่อการทำงานอยู่ตรงหน้า คุณจะเหมือนถูกบังคับ ให้นั่งลงและโฟกัสกับงานนั้นจริง ๆ คนสำเร็จจำนวนมากเข้าใจเรื่องนี้ดี พวกเขาไม่ได้พึ่งพาความมีวินัย ที่เกิดขึ้นจากแรงใจล้วนๆ แต่สร้างระบบและเงื่อนไขรอบตัว ให้บังคับพฤติกรรมไปในทิศทางที่ถูกต้อง สมมุติสถานการณ์อีกแบบ หากคุณต้องการเก็บเงินแต่ทุกครั้ง ที่ได้เงินมาก็มักจะหมดไปกับของที่อยากซื้อทันที วิธีแก้ไม่ใช่เพียงแค่บอกตัวเองว่า จะไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย แต่คือการจัดสภาพแวดล้อมทางการเงินใหม่ เช่นตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติ ไปเข้าบัญชีเงินออมทันทีที่เงินเดือนเข้า หรือเอาบัตรเครดิตออกจากกระเป๋า ให้เหลือแต่เงินสดที่พกจำกัดไว้ใช้รายวัน วิธีนี้คือการบังคับให้คุณออมเงิน โดยไม่เปิดช่องให้สมอง หาข้ออ้างใช้จ่ายเกินจำเป็น ความสำคัญของการจัดสภาพแวดล้อม อยู่ตรงที่มันช่วยลดภาระการตัดสินใจ สมองของเรามีพลังจำกัดในการตัดสินใจแต่ละวัน ถ้าเราปล่อยให้ทุกสิ่งรอบตัวเป็นสิ่งล่อใจ ความขี้เกียจก็จะชนะเกือบตลอด แต่ถ้าเราจัดบริบทให้ทางเลือกเดียวที่ง่ายที่สุดคือการลงมือทำ สมองจะไม่ต้องเหนื่อยต่อต้าน ผลลัพธ์คือเราจะสามารถทำสิ่งเล็กๆ ได้ซ้ำๆทุกวัน และเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ก็สะสมกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต คนสำเร็จมักเล่าตรงกัน ว่าพวกเขาไม่ได้มีพลังใจเหนือมนุษย์ แต่พวกเขาออกแบบชีวิตให้บังคับตัวเอง เช่นนักเขียนระดับโลก บางคนมีห้องทำงานที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต เพื่อบังคับให้สมองไม่หนีไปเปิดโซเชียล มีนักธุรกิจบางคนวางตารางนัดหมาย กับเพื่อนร่วมงานไว้ล่วงหน้า เพื่อบังคับให้ตัวเอง ต้องทำงานสำคัญเสร็จตรงเวลา หรือแม้แต่นักกีฬาที่แขวนเหรียญไว้ตรงหัวเตียง เพื่อเตือนตัวเองทุกเช้าว่าต้องซ้อมต่อ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนที่ไม่จัดสภาพแวดล้อมเหมือนคน ที่พยายามเลิกขนมหวาน แต่ยังเก็บขนมเต็มตู้เย็น สุดท้ายก็แพ้ให้กับความอยากในยามค่ำคืน แต่คนที่จัดสภาพแวดล้อม คือคนที่เอาขนมออกจากบ้านไปเลยทำให้ไม่เหลือช่องทางเลือกอื่น นอกจากกินอาหารที่มีประโยชน์ สุดท้ายเขาก็สามารถควบคุมตัวเอง ได้ง่ายกว่าโดยไม่ต้องใช้แรงใจมาก ดังนั้นการเลิกขี้เกียจไม่ใช่การบังคับ ให้ตัวเองมีแรงฮึดตลอดเวลา เพราะแรงใจนั้นไม่ถาวร แต่คือการใช้สภาพแวดล้อม เป็นเครื่องมือกดดันให้คุณต้องก้าวข้าม ความขี้เกียจไปทีละขั้น หากคุณเริ่มจัดโต๊ะทำงานให้โล่ง วางเป้าหมายประจำวันไว้ตรงหน้า และตัดสิ่งล่อใจออกไปจากสายตา คุณจะเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น และเมื่อทำซ้ำทุกวัน คุณกำลังสร้างวินัยใหม่ ที่แข็งแรงกว่าเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมการจัดสภาพแวดล้อมให้บังคับทำจึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้คนสำเร็จ สามารถก้าวนำคนทั่วไปได้เสมอ 5. ให้รางวัลตัวเองแบบเล็กๆ การเลิกขี้เกียจด้วยการให้รางวัลตัวเองแบบเล็กๆ เป็นเสมือนการสร้างข้อตกลงกับสมองว่า ถ้าทำสิ่งนี้เสร็จ เราจะได้ของขวัญเล็กๆ ตอบแทน เพราะสมองมนุษย์ทำงานบนกลไกการให้รางวัล มันจะกระตุ้นโดพามีนให้หลั่งออกมา เมื่อรู้ว่ามีอะไรบางอย่างรออยู่ข้างหน้า คล้ายกับการป้อนอาหารเล็กๆ ให้กับแรงจูงใจเพื่อให้มันเดินหน้าต่อได้อย่างไม่เหนื่อยล้า หากมองในเชิงอุปมาอุปไมยการให้รางวัลตัวเองเล็กๆ ก็เหมือนกับการเติมน้ำมันระหว่างทางไกล คุณไม่จำเป็นต้องรอจนถึงปลายทางแล้วเติมครั้งใหญ่ แต่คุณแวะเติมทีละนิดๆระหว่างทาง เพื่อให้เครื่องยนต์วิ่งต่อได้ อย่างราบรื่นและไม่ดับกลางทาง ลองจินตนาการว่าคุณต้องทำงานกองใหญ่บนโต๊ะ การมองกองงานทั้งหมดอาจทำให้คุณรู้สึกท้อและสมองเลือกที่จะผลัดวัน แต่ถ้าคุณตั้งเงื่อนไขว่า เมื่อเสร็จงานย่อยหนึ่งชิ้น ฉันจะได้พัก 5 นาที และดื่มกาแฟแก้วเล็กๆ คุณจะเหมือนกับนักวิ่ง ที่ไม่ต้องโฟกัสถึงเส้นชัยที่ไกลโพ้น แต่โฟกัสเพียงระยะทางสั้นๆ ที่จะวิ่งถึงจุดให้น้ำครั้งถัดไป และทุกครั้งที่ได้รางวัลเล็กๆ สมองจะรู้สึกว่าเรากำลังคืบหน้าไปข้างหน้า แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกว่าภาระมันใหญ่เกินรับไหว ของธรรมดาในชีวิตประจำวัน ที่เปรียบเทียบได้ชัด คือการเล่นเกม วิดีโอเกมไม่ได้ให้รางวัลใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้น แต่มักแจกไอเทมเล็กๆ โบนัสเล็กๆ หรือปลดล็อกด่านเล็กๆ เพื่อทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่า ยังอยากเล่นต่อ ทั้งที่เกมทั้งเกมอาจต้องใช้เวลาเป็นร้อยชั่วโมงถึงจะจบได้ ความสำเร็จในชีวิตจริงก็ไม่ต่างกัน หากคุณรอแค่รางวัลใหญ่ปลายทางอย่างเดียว คุณจะหมดแรงกลางทาง แต่ถ้าคุณให้รางวัลเล็กๆ เป็นระยะระยะ คุณจะมีกำลังใจเดินต่อ และในที่สุดก็มาถึงเส้นชัย ที่คนอื่นยอมแพ้ไปก่อน สมมุติสถานการณ์ที่ดูธรรมดา คุณตั้งใจจะอ่านหนังสือ 30 หน้า ในเช้าวันอาทิตย์ ปกติพอเริ่มอ่านไปแค่ 5 หน้า สมองก็หันไปคว้าโทรศัพท์ แต่วันนี้คุณวางแผนใหม่ คุณสัญญากับตัวเองว่า เมื่ออ่านครบ 10 หน้า คุณจะได้กินขนมชิ้นโปรด หรือเลื่อนฟีดโซเชียลสั้นๆ 3 นาที พออ่านครบ 20 หน้า คุณอนุญาตให้เปิดเพลงที่ชอบฟัง และเมื่อจบครบ 30 หน้า คุณให้รางวัลด้วยการ ออกไปเดินเล่นรับอากาศเย็นๆสัก 15 นาที แบบนี้คุณจะพบว่า แม้เรื่องอ่านหนังสือ ที่เคยยากกลับกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น เพราะแต่ละช่วงทางมีของเล็กๆ รอคุณอยู่ คนสำเร็จใช้วิธีนี้อย่างชาญฉลาด พวกเขาไม่ได้ปล่อยให้สมองทำงานจนหมดแรง แต่รู้จักออกแบบรางวัลเล็กๆ ให้กับแต่ละก้าว เช่นนักเขียนบางคนจะให้รางวัลตัวเองด้วย ช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นหลังเขียนครบ 500 คำ นักธุรกิจบางคนอนุญาตให้เล่นกีฬา ที่ชอบเฉพาะวันที่ทำยอดขายได้ตามเป้า หรือแม้แต่นักเรียนที่สร้างระบบให้ตัวเอง โดยทุกครั้งที่ทำการบ้านเสร็จ จะได้ดูซีรีส์ตอนสั้นๆ ก่อนนอน รางวัลเหล่านี้เล็กน้อยในสายตาคนอื่น แต่เป็นเชื้อเพลิงที่ต่ออายุแรงใจ ให้เดินต่อในเส้นทางยาวไกล ถ้าเปรียบเทียบตรงข้ามกัน คนที่ไม่เคยให้รางวัลตัวเองเลย มักจะเหมือนคนที่เดินในทะเลทราย โดยหวังว่าจะถึงโอเอซิสใหญ่ข้างหน้าเท่านั้น ระหว่างทางเขาจะรู้สึกว่าร่างกายแห้งผาก หมดหวัง และสุดท้ายก็ล้มเลิกไปก่อนถึงจุดหมาย แต่คนที่รู้จักหยุดพัก และจิบสายน้ำเล็กๆ ระหว่างทาง กลับสามารถเดินต่อได้ไกลกว่า และถึงเป้าหมายจริงๆ ความลับไม่ได้อยู่ที่ใครแข็งแรงกว่า แต่อยู่ที่ใครฉลาดกว่า ในการเติมพลังให้ตัวเองระหว่างเดินทาง ดังนั้น การให้รางวัลตัวเองเล็กๆ จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเลิกขี้เกียจ เพราะมันเปลี่ยนเส้นทางที่ยากลำบาก ให้กลายเป็นเส้นทาง ที่มีแรงใจคอยหนุนอยู่เสมอ และเมื่อคุณทำสิ่งเล็กๆ ได้ซ้ำๆทุกวัน พร้อมกับให้รางวัลเล็กๆ ระหว่างทาง คุณจะค้นพบว่านิสัยขี้เกียจค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความสม่ำเสมอ และวันหนึ่งคุณจะหันกลับมาแล้วพบว่า ความสำเร็จใหญ่ ๆ ที่เคยดูไกลโพ้น วันนี้มันอยู่ในมือคุณ เพราะคุณไม่เคยปล่อย ให้ตัวเองหมดแรงใจกลางทางเลย ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ